เบื่อมาก อันไหนมีแล้วไม่ต้องเอาเลยนะขอร้อง
ไปไหนเนี่ย
ก่อนจะถือไป
เดินตรงไปทั้งแถบนะของเล่นน่ะ หืม ระวังชนรถเข็นน้องข้างหน้าดูด้วย ฝั่งนี้ก็มีเนี่ยของเล่นเนี่ย ขวามือเนี่ย
มันโดเรมอนด้วย
<laughs>
เด็ก หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเอาไว้ที่เดิม
มีตรงเมื่อกี้แหละที่น้องก้าวจะเอาอ่ะ อืม เอาอะไรน้องก้าวมังนี้ฝั่งนั้นไม่มีของเล่น น้องก้าวมังนี้ ฝั่งพี่กรณ์อยู่นี่ของเล่นอยู่ฝั่งนี้อยู่โซนนี้
ไม่มีอะไร เฮ้ยฮอตวิว ซื้อได้ไหมเนี่ยฮอตวิวนะ ฮอตวิว แม่มีฮอตวิวด้วย
ฮอตวิวอะไรอ่ะ
ไม่ได้ พันหนึ่งยังไม่ได้
ที่ต่อที่บ้านก็ยังมีอยู่เลยอันใหญ่กว่านี้อีกก็ไม่ต่อ
นี่อะไร
มันก็ยังเลือกไม่ได้เลย
ก็นี่ไงข้างหน้านี่ไงไปเรียกเอาจะเอา อะไร
ไปร้านนั้นไหมล่ะ ร้านที่น้องกรชอบไปแวะอะร้านอะไรนะ ร้านนึงอะร้านป้าที่น้องกรชอบไปแวะอะ
ก็เลือกได้แค่สองอย่าง
หยิบมา
แค่สองอย่าง
อย่าช้าเร็วๆขี้เกียจรอ เลือกมา
ร้านที่แยกบางคูวัดอะเยอะกว่าปะ
เลือกมา อ่าหยิบมา
ร้านตรงแยกบางคูวัดอะเยอะกว่าไหม
น้องก้าวเอาอะไร น้องก้าวพี่กรณ์ได้แล้วน้องก้าวเอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ก๊อฟ
แล้วก็อันอันนี้ สองอย่างเหรอ
อ่ะมา ไป
จะเอากันไม่เอา
เอาหยิบมาอันนึงสิเอามาเท่ากันสองคนละพอคนละสองอัน
พอพอพอเลย
คนละสองอันไปเร็วๆน้องก้าวไปจ่ายเงิน
เดี๋ยวนะ หมดแล้ว
มาให้ให้คุณยายช่วยถือไปไปให้คุณยายช่วยถือนะ คนนั้นน่ะลีลาอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ย เร็วๆสักอย่างนึงเร็วๆ อันนี้ไม่เอาเลอะบ้านแม่ไม่ชอบเหนียว หยิบไป
อันนี้ได้ไหม
ไปเร็วๆน้องก้าวเอาแค่สองอันคืนอันนึงในมือเอาไหนคืน เอาวางอันนึงครับอ่ะเอาไหน วางอันนึง
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
อ่ะเปลี่ยนใจไม่เอา
เอาอันนี้
อันนั้นคืออะไรต้องดูก่อนมันคืออะไร
มันคือที่เป่าสบู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป่าสบู่
ที่ที่ที่เป่าฟองไง
ไหนที่เป่าฟอง
นี่ไงเวลาเทแล้วก็มีฟองออกมา
อันนี้ไม่เอาหรอกอันนี้เคยมีเมื่อก่อนแล้วพอนะฟองหมดก็ไม่เล่นกันเก็บเก็บเลยครับเก็บเลย
อันนั้นอะเคยซื้อแล้ว
เก็บเลย
วางเลยอันนั้นอะ
พอฟองหมดก็ไม่เล่นกันแล้ววางทิ้ง ถ้าน้องกร ถ้าอันเดียวได้ก็อันเดียว แม่ไม่ได้บังคับ ถ้าอันอื่นไม่ชอบไม่ต้องเอา โอเค
เอาอันนี้ก็ได้เสียใจ
เออนั่นน่ะได้อยู่
อืม นี่คืออะไร
โอ้น้องกรเล่นห้านาทีแล้วกรก็ทิ้ง
ไหม
เฮ้ยไม่เอา
เออไปไปไปต้องซื้อเหมือนกันด้วยเนาะ